สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยู่กันที่ หมู่บ้านวินเทจค่ะ ตรงร้าน สวนก๋วยเตี๋ยวอ้อมค่ายค่ะ วันนี้จะมา รับประทานอาหารอะไรติดตามชมกันนะคะ ตีนแปดพะโล้เหรอ
นี่อะไรครับ
ขาหมูพะโล้
มีไหม
เป็ดพะโล้
ชิมแล้วลองให้คะแนนดูอะ
เป็ดพะโล้เนื้อเป็ดหนังสไลด์ตัวนั้นเอาไหมอ่ะ เป็ดพะโล้ออกมา
อืม
เอาใช่ไหม
แปดแปด
เอาใช่ไหม
อืม
เก็บมานิดนึง
ไว้ใครเสียงกัน
นำ
เออว่าอะไรน่าจะเป็นไหน
ไว้ไข่เฉียมกะทิ
เนี่ย
เมนูของว่างนะครับ
เอกเอกยามาฮ่าเดี๋ยวไปซื้อยา
ชิมสิครับ
ค่อยอ๋อ
มาฮ่า ก็ว่า หน้าคุณคุณนี่เห็นที่ไหนเดี๋ยว
อืม มันหวานมันมัน
เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อกับเรือแล้ว
กะทิ โอเค
แต่นี่ไม่ดีว่า
กี่คะแนนครับสำหรับของว่าง
ไอ้คนนี้ไม่ดีว่าลงไปอาเจ๊ไอ้เชียงใหม่
เก้าค่ะเก้า หวานเกิน
เอาลาว
ไอ้นี่ก็วุ่น
เอก เยอะยี่สิบเลย
ไอ้นี่ก็วุ่น
ก้อนเหรออีกก้อนเหรอ
ฮะ
มันคืออีกก้อนมาก
อืม
แต่ว่ามัน เราจับกันไหมอืม
อืม
ใช้ได้ครับ
เดี๋ยว กี่คะแนน
เก้าแล้วกันใช้สิบเดียวลืม รสชาติไม่หวานแรง หอมกินกะทิกับปลาอ่อน
เอ
เร็วมาก เว้ย
มันเบอร์มาก
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งไป
กี่คะแนนกี่คะแนน
เอาตา
ให้สักแปดละกัน น้ำว่านใครทำอร่อยพี่
ไม่วะ อะไร
ไหนเอาบ้ามาเดี๋ยว
อะไร
น้ำไปตรงนี้น้ำไปตรงนี้
ไม่ไม่ไม่ได้เร่งเลย
บอกว่าไม่จริงอะไรอ่ะ
บ้า
ไหนใครทำอร่อยพี่นะน้ำว่าน
เออ
ไม่ไม่เอาแบบไม่จริง
ไม่จริง
ไม่ไม่จริง
ใครไม่ทำไรว่า
ไม่ทำว่า
ค่ะ กินเสร็จแล้วนะคะ เดินทางกันต่อกับทริปสิชลค่ะ ไปกันเลย
ถึงแล้วครับ วัดเจดีย์ไอ้ไข่ คนเยอะมากครับ ครับก็ว่าที่นี่ อ่าก็ได้บุญอะไร ก็ได้นะครับคนเลยมาก และจาก เต็มเม็ดครับ
ไปสิ
ใบที่สี่นะครับ
เนี่ยผมเขาขายให้แล้ว
ครับ คนที่มาทำบุญที่นี่นะฮะ โอ้เยอะมากนะครับ เขาบอกว่ามีที่นี่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับในเรื่องการมาไหว้หรือว่าขออะไรอย่างเงี้ย ขอแล้วก็จะได้อย่างที่ขอไว้อย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ ผู้คนก็มีความศรัทธามากนะครับที่นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับข้างใน จะเห็นว่าที่นี่นะครับ มีไก่เต็มไปหมดเลยครับ ก็เพราะว่าเมื่อเวลามาขออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไก่เนี่ยจะนำมาถวายเป็น สิ่งที่ขอไว้นะครับ ผู้คนเดินทางมาไม่ขาดสายนะครับ ยิ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลด้วยแล้ว แล้วก็ คนก็มาทำบุญกันเยอะมากนะครับ ที่นี่ก็มีความน่าสนใจอยู่ที่หนึ่งนะครับ เจดีย์วัดไอ้ไข่อยู่ที่สิชลครับ